เด็กจบใหม่ จบแล้วไปไหนค่ะ
หลังจากช่วงเศรษฐกิจโควิดมาเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเราเสียเงินไปกับอะไรที่แบบห้องเช่าอ่ะ 4-5 พัน
ผ่อนถูกกับเช่าครับ ประมาณ 3,500 บาท 3,500 บาทประมาณนะครับ
ผ่อนเดือนละ 3,500 บาท
ใช่ครับ
คนไทยรุ่นใหม่ต้องพบเจอกับคำถามมาตลอดชีวิตตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ตอนเรียน
ได้เกรดเท่าไหร่อ่ะ
หรือตอนเรียนจบว่า
เด็กจบใหม่จบแล้วไปไหนค่ะ
อยากไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
ไปหางานทำค่ะ
ไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองค่ะ
ต่างคนต่างก็มีแนวทางชีวิตของตัวเอง แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ เด็กจบใหม่คนไหนเนี่ยก็ไปที่นี่ได้ mori condo เมืองทองธานี คอนโดพร้อมอยู่ที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้สบายๆนะคะ เหมาะสำหรับ first jobber หรือเด็กจบใหม่ทุกคนค่ะ ทั้งเด็กจบใหม่ที่จะไปทำงาน ไม่ว่าคุณนะคะจะทำงานเข้าออฟฟิศหรือว่าแบบจะ work from home นะคะ อยากจะบอกว่าที่ mori condo เนี่ยพร้อมที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น เพราะว่าทำเลที่ตั้งนะคะ อยู่ใกล้แหล่งออฟฟิศมากมาย พร้อมตกแต่งด้วยบรรยากาศมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังมีความเงียบสงบสำหรับการทำงานอยู่ห้อง พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะคะ เหมาะสำหรับ first jobber ทุกอาชีพ ด้วยราคาสบายๆนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 849,000 บาท
ส่วนตัวห้อง type นี้จะเป็นห้อง type D เป็นห้องขนาดประมาณ
ว้า
28 ตารางเมตร 1ใน 7 ตัว
โอ้ห้องนี้
type ที่เรามีอยู่
แต่ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย type ห้องเยอะมากเลยนะคะพี่ชัยทำไมถึงมีเยอะขนาดนั้นนะคะ
ใช่ครับเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในนี้เนี่ยก็คือจะได้ตามนี้ทุกอย่างนะครับคือมีครบ
ตามอีกทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ต้นไม้หนูได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ฮะ ให้โต๊ะครับ อันนี้ให้โต๊ะครับ
<laughs> อ๋อโอ้โหให้โต๊ะด้วย ทุกคนตามเข้ามาดูนะคะ ก็คือว่าได้โต๊ะเขียนหนังสือตัวนี้ยาวๆหนึ่งตัว
<laughs> ตัวที่เป็นใช่ครับ
เก้าอี้2ตัวแบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้สไตล์คือแบบมูจิมากเลยทุกคน อยู่ญี่ปุ่นเหมือนไปเที่ยวเหมือนไปพักรีสอร์ทนะคะ มีได้เตียงไม้ด้วยนะทุกคนนะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ยางโทนสีในเนี้ยก็จะเป็นโทนอบอุ่น เป็นโทนไม้ทำให้มันรู้สึกว่าอยู่แล้วผ่อนคลาย สบายตาสบายใจ ได้พักผ่อนจริงๆนะครับ
อ๋อแล้วอย่างที่แขวนเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าแบบนี้คือ
มีให้ครับ มีให้ครับ
มีให้ด้วยคุ้มมาก
โซนถัดไปก็จะเป็นแยกโซนในส่วนของตัวที่เป็น pantry กับห้องน้ำออกจากกัน เราจะแยกโซนกับตัวห้องนั่งเล่นเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อแยกแบบแยกจริงๆแยกจริงจังนะคะ
ใช่ครับ
ห้องครัวตรงนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างคะพี่
ก็เราจะมีเฉพาะในส่วนของ pantry ตัวเดียว ตัวนี้ให้ครับ ไม่รวมไมโครเวฟกับตัว
ตู้เย็น
ตู้เย็นให้
เราเข้าใจเลยนะว่าไลฟ์สไตล์ในครัวเนี่ยบางคนต่างกันจริงๆ บางคนเนี่ยแทบไม่ทำครัวเลยอย่างซอฟอาจจะแบบมีไมโครเวฟหนึ่งตัวซอฟอยู่ได้แล้ว บางท่านก็อาจจะชอบทำครัวหนักหน่อย อยากติด hood ฉันเรียกว่า hood ไหมนะ hood ไว้แบบระบายกลิ่นระบายอากาศได้
ฮูด
เรียกได้ว่าเราสามารถดีไซน์ตามความต้องการไลฟ์สไตล์เราได้เลยนะคะโอ้อันนี้ดีมากเลยค่ะทุกคนโอ้
ใช่ครับ เราจะมีกัน
ห้องน้ำนี่กว้างอยู่นะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีแยกในส่วนเปียกส่วนแห้งก็คือลูกค้าสามารถกั้นตรงนี้ได้เพื่อแยกในส่วนเปียกส่วนแห้ง
ค่ะ โอ้เหมาะกับการแบบว่าอยู่สบายสบายสไตล์ first jobber จริงๆนะคะทุกคนคะหรืออย่างตรงนี้ซอฟชอบมากเลยอ่ะมันคือแบบที่วางแชมพูอ่ะทุกคนปกติบางที่เขาจะเป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรที่แปะยื่นออกมาแล้วเราเป็นคนสระผมด้วยแชมพูขวดใหญ่มากแล้วเวลาเราวางแล้วเราปั๊มอ่ะมันแครกลงมาแต่ดูตรงนี้คือเขาเป็นแบบปูกระเบื้องอย่างดีนะคะทำให้แบบว่าสามารถวางแชมพูหนักๆไว้ที่เราต้องการได้โอ้ยมีระบบระบายอากาศที่ดีมากค่ะตรงนี้ฉันชอบมากอันหนึ่งกระจกใหญ่ข้อดีของกระจกใหญ่ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถเห็นตัวเองได้อย่างเต็มตัวแบบนี้เหมาะกับการถ่าย
ใช่ครับ
TikTok อีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือมันทำให้ห้องน้ำมันดูกว้างขึ้นด้วยเข้าห้องน้ำเราจะรู้สึกไม่อึดอัดอีกส่วนหนึ่งที่ดีมากเช่นกันนั่นก็คือโซนหน้ากระจกเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายหรือแฟนอยู่ด้วยกันก็ได้ก็คือว่าเราจะต้องมีข้าวของส่วนตัวใช้เยอะถูกต้องไหมคะหรือบางคนชอบแต่งหน้าในห้องน้ำไปเลยทีเดียวจะได้แต่งตัวเสร็จทีเดียวเนี่ยดูสิมีพื้นที่วางได้แบบกว้างขวางนะซอฟว่าครบ routine night morning everyday ได้เลย
ตัวราคาห้องนี้เนี่ยผ่อนถูกกว่าเช่าครับ
โอ้เหรอคะ
ใช่ครับ
ผ่อนอยู่ที่
ประมาณ 3,500 บาท 3,500 บาทประมาณนะครับ
ผ่อนเดือนละ 3,500 บาทโอ้ถูกกว่าเช่าจริงค่ะทุกคน
ใช่ครับ สำหรับเด็กที่อายุประมาณสัก20ถึง25 ปีเนี่ยสามารถผ่อนยาวได้ถึง40 ปีด้วย
ว้าวอันนี้ดีมากเลยอ่ะเผื่อเราแบบว่าเพิ่งเป็นวัยรุ่นสร้างตัวใช่ไหมเราก็ต้องการเงินไปหมุนเวียนในการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเองเราจะได้แบ่งสัดส่วนเงินได้เต็มที่ ประหยัดเงินด้วย
ใช่ครับ
เด็กจบใหม่ไป พักก่อนกว่าจะเรียนจบนะคะ ก็เหนื่อยแสนสาหัสก็อยากจะขอเวลาใช้ชีวิตแบบ gap year ซะหน่อย mori condo ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบนี้เช่นกันนะคะด้วยความมินิมอลสบายตาสบายใจของการตกแต่งภายในห้องพร้อมด้วยส่วนกลางนะคะที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวเหมือนกับความหมายของโมริที่แปลว่าป่ารวมไปถึงสระว่ายน้ำฟิตเนสด้วยพร้อมโครงการห้องที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะด้วยกำแพงหนาป้องกันเสียงรบกวน
ตัวนี้เป็นคอนกรีตรับแรงครับตัวผนังเนี่ยจะค่อนข้างเงียบ
ห้องข้างๆเขาอุ่นกับข้าวนี้เราไม่ได้ยินใช่ไหมคะแบบไมโครเวฟดังติ้ง
ครับ <laughs> เปิดหนังก็ไม่ได้ยินครับ
โอ้โหความใฝ่ฝันของชาวอยู่อาศัยห้องคอนโดเลยนะคะ
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะคะและระบบ CCTV คีย์การ์ดให้ความสงบและความปลอดภัยขั้นสุด
พี่ชัยคะแล้วค่าส่วนกลางของที่นี่เนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
ก็จะอยู่ที่ 25 บาทต่อตารางเมตรแล้วก็บวกอีก5 บาทเป็นค่าบริหารจัดการเมืองรวมแล้วก็เป็น30 บาทต่อตารางเมตรครับ
อ๋อก็คือว่าของโครงการเองเนี่ย25 บาทต่อตารางเมตรแล้วก็โครงการเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ของเมืองทองธานีใช่ไหมคะก็เลยมีอีก5
ใช่ครับ ใช่ครับ
บาทต่อตารางเมตร
ใช่ครับเป็นค่าบริหารจัดการพื้นที่ส่วนกลางของตัวเมืองอะครับ
ต้องเรียกว่าตัวเมืองจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่าเข้ามาด้านในเนี่ยก็คือแบบมีอาณาบริเขตบริเขตคืออะไรอาณาเขต
ใช่ครับ โอเค
<laughs> บริเวณอาณาเขต
อาณาบริเวณ
ถูกต้องค่ะอ๋อโอเคค่ะก็เท่ากับว่า30 บาทต่อตารางเมตร
ใช่ครับ
เด็กจบใหม่ไป มีอนาคตจบแล้วไฟแรงนะคะอยากทำตามฝันเพื่อวันข้างหน้าโอ้โหมองมาทางนี้เลยค่ะถ้าคุณเป็นคนที่มองไปอนาคตว่าจะลงหลักปักฐานสร้างตัวสร้างครอบครัวอยากจะบอกว่า mori condo ก็ตอบโจทย์คุณเช่นเดียวกันเพราะที่นี่ตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวีย
อยู่ติดกับคอนโดเลยครับใกล้ๆ
ติดกับคอนโดอันนี้ของจริงเหรอคะ
ใช่ครับส่งลูกไปเรียนได้ถ้ามีลูกครับ
เฮ้ยทุกคนเราเพิ่งสังเกตเห็นตอนแรกนึกว่าเป็นแบบสนามเด็กเล่น <laughs> เราสามารถเป็นผู้ปกครองที่ส่งลูกตัวเองจากคอนโดได้
รวมไปถึงมหาลัยนะคะก็มีอีกหลายมหาลัยที่ตั้งอยู่ใกล้บริเวณนี้ใกล้สถานที่อื่นๆนะคะสำหรับทำกิจกรรมครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะโกคาร์ทแถวนี้ก็มีนะคะ
เวลาเราลงส่วนต่อรถไฟฟ้ามาเนี่ยก็จะอยู่ตรงริมทะเลสาบสนามโกคาร์ทก็อยู่ติดทะเลสาบด้วยมีทั้ง
โกคาร์ทติดทะเลสาบทุกคนแล้วทะเลสาบโกคาร์ทที่ว่าตรงนี้นี่คืออยู่ไกลจากคอนโดไหมคะ
ไม่ไกลครับสามารถเดินไปก็ถึงได้ครับ
วีโรดนะใช้ชีวิตแบบตื่นมาก็ขับโกคาร์ท
หรือใครจะออกรถเนี่ยก็บอกเลยว่าที่ mori condo เองก็มีที่จอดรถนะคะรองรับมากถึง 35% มากกว่าคอนโดอื่นๆเด็กจบใหม่ไป ไปไหนก็ได้โตแล้ว
พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเมืองทองธานีมีกิจกรรมที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของพวกเราทั้ง3คนไหมคะ
มีค่ะ อย่างเช่นถ้าเลิกงานเสร็จบางทีก็มาดูหนังที่คอสโมค่ะ
อ๋อที่คอสโมคือมีโรงหนังด้วยเหรอคะเนี่ยอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างของก้อยก็จะเป็นซื้อของทำกับข้าวจากที่คอสโมเหมือนกันค่ะ มีครบทุกอย่าง
มีครบ
แม็กแวลูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ที่นี่ก็แบบเหมือนมีร้านอาหารเยอะบางทีเราเลิกงานเราก็แบบอยากหาอะไรกินอร่อยอร่อยแบบในคอสโมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะร้านมีหลายหลายสไตล์ใช่ค่ะ
แสดงว่ามาทำงานแถวเมืองทองธานีแต่ไลฟ์สไตล์นี่ก็คือเรียกว่าไม่เหงา มีครบวงจรทุกอย่างเลยมีอะไรขาดเหลือไหมคะแถบเมืองทองธานีที่เรารู้สึกว่าโอ้ฉันมาทำงานทุกวันเนาะฉันอยากให้มีแถวนี้จังเลยค่ะ
ที่จริงก็เกือบจะครบนะเพราะวันหนึ่งทำงานก็เวลาก็หมดไปกับการทำงานแล้วเราก็แบบอยากได้สนุกสนานก่อนกลับบ้านก็แค่กินข้าวหรือไม่ก็แค่เดินช้อปปิ้งแค่นั้นใช่
อย่างของเราเราว่าครบนะ เพราะว่าตั้งแต่อยู่ที่นี่มาประมาณ 3 ปีเนี่ยออกไปข้างนอกนับครั้งได้เลย <laughs> เพราะว่าเป็นคน
ติดห้อง
ติดบ้านติดห้องเงี้ยไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่ และที่นี่ก็มีครบทุกอย่างที่ต้องการ
ใช่ค่ะครบจริงๆค่ะเพราะว่าเลิกงานคือพอเราล้าแล้วเราก็หาอะไรทำแถวนี้ทั้งช้อปปิ้งแล้วก็กินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะไม่ต้องแบบเสียเวลาเดินทางเข้าเมืองอีกรอบนึงเนาะ
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ต้องเดินทางไกลก็คืออยู่แค่แถวนี้ก็ได้แล้วก่อนกลับบ้าน
เพราะชีวิตเนี่ยเป็นของเรานะคะอยากจะออกไปไหนไปทำอะไรก็ได้ไลฟ์สไตล์แบบนี้ที่ mori condo ก็พร้อมสนองให้ค่ะด้วยความที่ location ของตัวคอนโดเนี่ยใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะแล้วก็ศูนย์รถตู้ช่วยให้ทุกการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องง่ายไม่ว่าจะไปเที่ยวในเมืองหรือแม้แต่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดอยากจะไปไหนก็สะดวกเพราะอยู่ที่ mori condo เมืองทองธานี
เราอยากรู้ว่าเด็กจบใหม่วางแผนชีวิตตัวเองยังไงกันบ้าง
หลังจากช่วงเศรษฐกิจโควิดมาเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเราเสียเงินไปกับอะไรที่แบบห้องเช่าอ่ะ 4-5 พัน ถ้าเรามีเป็นของตัวเองแล้วผ่อน 4-5 พันได้เนี่ยก็คือจะดีมากแล้วก็มีห้องของตัวเองด้วยก็กำลังมองหาอยู่ค่ะ
อ๋อโอ้ถ้าเป็นเราเช่ามา3 ปีเนี่ยเราก็เริ่มคิดแล้วนะแอบเสียดายเหมือนกันนะแบบว่าผ่อนต่อเดือนน่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนเพิ่งจบมาก็อยากลอง manage เงินตัวเองก็คือใช้เงินตัวเองแบบจัดสรรเงินตัวเองแล้วก็ตอนนี้ก็มีผ่อนรถอยู่ด้วยก็เลยแบบว่าอาจจะต้องรู้จักการเก็บเงินด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่เยอะค่ะ
โอ้ยอันนี้ชื่นชมค่ะทุกคน
จริงๆตอนแรกก็คือไม่ยังไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะว่า
เป็นคำตอบที่เรียวมาก